我很好，只是偶尔遗憾会从眼里掉。我很好，怎么拼命忘却还是忘不掉。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับพี่ฟางช่างเกอร์นะครับ วันนี้มีเพลงเพราะๆนะ เป็นเพลง ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะ แต่เป็นเพลงที่ดนตรีไม่มีอะไรมากนะ เป็นเพลงที่มีแค่กีตาร์แค่นั้นเองนะครับ บทเพลงนี้มีชื่อว่า我很好我很好แปลว่าฉันสบายดีนะครับ ดูซิว่าจะสบายดีแบบไหนเนาะ บทเพลงนี้เป็นเพลงของหลิวต้าจ้วงนะครับ เป็นนักร้องชายหนุ่มนะวัยรุ่นนะเก่งมากเลยคนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีบทเพลงของเขาอีกหลายๆเพลงมา ฝากนะครับ ก็我很好ก็มีเนื้อหาน่ารักนะครับ แล้วก็มีดนตรี ที่อย่างที่บอกนะยังเป็นดนตรีง่ายๆเนาะเป็นกีตาร์ตัวเดียวอยู่นะครับ แล้วก็อะไรนะเป็นบทเพลงใหม่ด้วยนะที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูเนื้อหากันข้างในนะครับ มา ตรงนี้ก่อนนะ YouTube นะครับ จะบอกว่าตอนที่ได้ยินเพลงนี้แล้วก็มา search ใน YouTube เนี่ย เพลงนี้เพิ่งถูกปล่อยออกมาประมาณไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็ตามที่เข้าไปดูในโตอินนี่ก็ใหม่จริงๆด้วยนะครับ หลังจากนั้น ก็ เพิ่งมามีการ cover ไม่กี่คนนะครับ อ่ะก็เนื้อหารายละเอียดในไปตู้ก็เลยยังมีไม่เยอะก็เลยไม่ได้เอามาฝากกันวันนี้นะครับ ก็มาดูเนื้อเพลงกันนะครับ เนื้อเพลงก็ ไม่ยาวมากนะครับ แบ่งออกเป็นประมาณ 1 2 3 4 5 ท่อนด้วยกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ว่า เนื้อหาในเพลงเป็นยังไงนะครับ เพลงเขาร้องกันยังไงบ้างนะ แล้วก็ตอนท้ายนะ ก็จะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับ ที่เกิดจากการฟังเพลงนี้เรานึกถึงอะไรได้ มีไอเดียอะไรเกิดขึ้นมานะครับ มีอะไรปิ๊งๆนะ แล้วก็จะมีบทความขำๆบ้าง บทความซึ้งๆบ้าง อะไรพวกนี้มาฝากกันนะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามกันนะครับ นะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดู ท่อนแรกกันดีกว่านะครับ ท่อนแรกนะบอกว่า还记得属于你的那些嗜好，喜欢吃的菜系和饮料，习惯的动作，连带着微笑，在最远的星空闪耀。มาฟังเพลงกันนะครับ
还记得属于你的那些时候，喜欢吃的菜系和饮料，
มาฟังท่อนหลังกันนะครับ
习惯的动作，连带着微笑，在最远的星空闪耀。
นะครับท่อนนี้ก็ประมาณว่าเฮ้ยยังจดจำได้อยู่นะถึงงานอดิเรกเหล่านั้นของเธอ แล้วก็จำได้ด้วยว่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่เธอชอบคืออะไร รวมถึงท่าทางต่างๆที่คุ้นชินแล้วก็รอยยิ้มนั้นนะ ซึ่งมันยังคงส่องแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าที่แสนไกลนั้นนะครับ มาต่อนะก็มีคำว่าหายนะครับหายแปลว่ายังคงนะยังคงอะไรยังคงจี้เต๋อจี้เต๋อแปลว่าจดจำได้นะครับก็คือยังจดจำได้ สุยนี่นะครับที่เป็นของคุณนะสุยว่าเป็นของนะครับ นะฮะสุยนี่นะเป็นของคุณอะไรล่ะก็คือ ชื่อห้าวนะก็หมายถึงงานอดิเรกเหล่านั้นของเธอเนี่ยยังจำได้แล้วก็ สีควรชื่อเตอใช่ซี่นะสีควรก็คือชอบนะครับชอบกินอะไรนะชื่อก็คือกินเนาะใช่ซี่ก็คือพวกอาหารอะไรที่เธอชอบเนี่ยก็ยังจำได้เหอแปลว่าและนะครับแล้วก็อิ่นเลี่ยวนะครับอิ่นเลี่ยวแปลว่าเครื่องดื่มนะก็คือทั้งใช่แล้วก็อิ่นเลี่ยวนะทั้ง เมนูอาหารเมนูเครื่องดื่มที่เธอชอบเนี่ยก็ยังจำได้นะ แล้วก็สีก้วนแต่ต้งจั่วนะครับสีก้วนเนี่ยแปลว่าคุ้นเคยตงจั่วแปลว่าท่าทางนะครับท่าทางต่างๆของเธอที่คุ้นเคยเนี่ยก็จำได้ แล้วก็ มีเวยเซียวนะครับเวยเซียวว่ารอยยิ้มเนาะเหลียนเจาใต้เวยเซียวนะฮะก็คือรอยยิ้มด้วยนะ ซึ่งเขาบอกว่าใจจุ้ยหยวนเตอซิงคงสั้นยาวสั้นยาวหมายถึงส่องสว่างระยิบระยับนะบนท้องฟ้าก็หมายถึงความทรงจำต่างๆของเธอเหล่านี้นะครับที่ว่าจำได้ ว่าเธอชอบทำอะไรนะชอบทำงานอดิเรกอะไรชอบกินอะไรเครื่องดื่มอะไรแล้วก็ท่าทางต่างๆรอยยิ้มต่างๆของเธอเนี่ยยังคงจดจำได้เป็นความทรงจำดีแล้วมันก็ระยิบระยับแพรวๆบนท้องฟ้านะ ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ มาต่อท่อนที่2นะครับบอกว่า还记得爱你的每个心跳还保留着每一张合照可能是矫情庸人被之扰这么多年哪舍得删掉มาฟังเพลงกันนะครับ
还记得爱你时的每个心跳，还保留着每一张合照。
มาฟังอีกท่อนหนึ่งนะครับ
可能是矫情，庸人被自扰，这么多年哪舍得删掉。
นะครับท่อนนี้ก็ประมาณว่า ยังจดจำได้นะถึง แรงเต้นของหัวใจ ในยามที่ตกหลุมรักเธอนะครับ แล้วก็ยังคงเก็บภาพคู่นะไว้ทุกใบเลย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะความหึงหวงที่มีมั้งทำให้เกิดเรื่องร้อนใจขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันเนิ่นนานหลายปีเนี่ยจะให้ทำใจ ทิ้ง สิ่งต่างๆเหล่านั้นไปง่ายๆได้ยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะหายจี้เต๋อนะครับหายจี้เต๋อยังคงจำได้นะยังจำอะไรได้เดี๋ยวดูต่อนะ นะครับ ก็คือจี้เต๋ออ้ายหนี 时的每个心跳นะ心跳ว่าหัวใจที่มันเต้นนะ心跳นะก็คือหัวใจที่เต้นทุกครั้งตอนที่รักเธอเนี่ยตกหลุมรักเธอเนี่ยนะครับก็ยังจำได้แล้วก็ยังเป่าหลิวนะฮะหายเป่าหลิวเป่าหลิวเพราะเก็บรักษาเอาไว้เหมยอีจางเหมยอีจางว่าทุกๆใบอะไรทุกๆใบก็คือเหอเจ้านะครับ คำว่าเจ้าเพียงเฉยๆในแปลว่ารูปภาพแต่มีคำว่าเหอขึ้นมานะเหอเจ้าที่จะหมายถึงภาพที่ถ่ายคู่กันนะครับ ต่อมาจากนั้นบอกว่า可能是矫情นะครับ可能เพราะอาจจะเป็นเพราะเจียวชิงก็หมายถึงความหึงหวงพวกเนี้ย ยงเหรินเป้ยจื้อหราวนะครับก็เลยเป็นการหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเลยหึงหวงมากเกินไปก็ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็บอกว่าเจอมาตัวเหนียนเนี่ยตั้งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย หนาเสือหนาเสือเต๋อซานเตี้ยวนะจะเสือเต๋อซานเตี้ยวเนี่ยซานเตี้ยวว่าลบทิ้งเสือเต๋อแปลว่า ทำใจได้ที่จะทิ้งนะแต่นี่คือหนามีคำว่าหนาอยู่ข้างหน้ามันจะบ่งบอกถึงความเป็นไปได้เหรอเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็คือเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะ ลืมกันหรือว่าจะทิ้งความทรงจำเก่าๆพวกนั้นไปได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาเรามาท่อนถัดไปกันดีกว่านะครับ ท่อนถัดไปนะท่อนถัดไปก็คือ经历过天堂般的美好又怎么舍在地狱煎熬是不甘心的只是在叨扰还是真的爱你无可救药มาฟังเพลงกันนะครับ
经历过天堂般的美好，又怎舍得在地狱煎熬？
มาต่อกันนะครับ
是不甘心的，自私在叨扰，还是真的爱你无可救药？
นะครับตอนนี้ก็ประมาณว่า ได้ผ่านความสุขในสวงสวรรค์มาแล้วจะให้ทนอยู่ในขุมนรกได้ยังไงนะครับฉันไม่เต็มใจนะแล้วก็เห็นแก่ตัวด้วยแล้วก็รู้สึก แต่ก็รู้สึกขอบคุณอะไรเงี้ยนะอาจจะเป็นเพราะรักเธอมากจริงๆจน ไม่มียารักษาหาทางรักษาไม่ได้นะครับประมาณนี้นะฮะ มาต่อรายละเอียดกันนะครับ จิงลี่กั้วนะครับจิงลี่กั้วว่าเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนะครับเคยเจอมาแล้วแหละเจออะไรก็คือเทียนถางปานเตอเหมยหาวเหมยหาวคือความสวยงามในไหนในเทียนถางในสวรรค์ เคยผ่านความสวยงามในสวรรค์มาแล้วอะไรเคยมีความสุขมาอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับนะโย่จะเหมอเสือนะโย่จะเหมอเสือก็คือแล้วจะทำใจได้ยังไงนะที่จะใจตี้อี้เจียนอาวนะครับตี้อี้หมายถึงนรกนะครับ เทียนถางหมายถึงสวรรค์นะแล้วก็ตี้อี้หมายถึงนรกนะเจียนอาวนี่หมายถึงแบบ อดทนทนผ่านไปได้จำใจอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ อ่ะเคยมีความสุขด้วยกันมาเนาะแล้วมันจะมาทนความทุกข์จากการต้องเลิกรากันอย่างนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ จากนั้นก็บอกว่าซื้อปุกันซินเตอร์คือแบบไม่ได้เต็มใจนะจื้อซือเห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็เท้าราวเนี่ยแบบว่ารู้สึกขอบคุณนะคือมันดูสับสนดูอะไรไปหมดเลย นะซึ่งอาจจะเป็นเพราะรักเธอมากเกินไอ้รักเธอจริงๆนะก็คือเจินเตอไอ้หนีนะหายซื่อเจินเตอไอ้หนียังคงรักเธอมากจริงๆอูเขอจิ้วเย่านะอูเขอจิ้วเย่าก็คือไม่มียารักษาได้นะอูแปลว่าไม่มีนะเขอเขนงนะเป็นไปไม่ได้แล้วจิ้วแปลว่าช่วยชีวิตเย่าคือยาก็คือไม่สามารถหาทางหายาที่จะมาช่วยชีวิตได้แล้วอะไรประมาณนี้รักมากนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับบอกว่า我很好只是偶尔偶尔นะ遗憾会从眼里掉我很好怎么拼命忘却还是忘不掉丢失的那份美好在疲惫中睡着มาฟังเพลงกันนะครับ
我很好，只是偶尔遗憾会从眼里掉。我很好，怎么拼命忘却还是忘不掉。
ต่อกันอีกท่อนหนึ่งนะครับ
丢失的那份美好，在疲惫中睡着。
นะครับท่อนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยฉันสบายดีนะ เพียงแค่บางครั้งความเสียใจมันก็ไหลออกมาจากดวงตา ฉันสบายดี ไม่ว่าจะพยายามจนสุดชีวิตอย่างไร ก็ ลืมจะลืมก็ลืมไม่ได้ ความสุขสวยงามที่ได้ทำหล่นหายไปเหล่านั้น จนสุดท้าย ฉันก็พลอยหลับไปเผลอหลับไปในท่ามกลางความอ่อนล้า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ มา我很好นะ我很好ชื่อเพลงเลยฉันสบายดีนะ 只是偶尔นะเพียงแค่ว่า偶尔บางครั้ง อีฮั่นความเสียใจหุยฉงนะจากไหนมันมาจากไหน เหยียนหลี่เตี้ยวเหยียนแปลว่าดวงตานะครับหล่นออกมาจากดวงตาก็คือความเสียใจเนี่ยมันหล่นลงมาจากดวงตาก็คือน้ำตามันไหลออกมานั่นเองนะครับ จากนั้นก็บอกว่า我很好นะย้ำเหมือนเดิมไอ้ฉันสบายดีนะสบายจริงเปล่าไม่รู้ <laughs> ฉันสบายดีจะมาพิงมิ่งว่างนะ พิงมิ่งนี่หมายถึงแบบพยายามสุดชีวิตนะแบบพยายาม มากๆนะฮะ ว่างก็คือลืมนะก็คือพยายามที่จะลืม เชื้อหายซื่อว่างปูเตี้ยวนะครับก็หมายถึงยังลืมไม่ได้ว่างปูเตี้ยวนะครับก็ลืมไม่ได้นะครับ ติวซือเต๋อน่าเฟินเหมยหาวนะฮะ น่าเฟินเหมยหาวคือความสวยงามเหล่านั้นเนี่ยที่ติวซือไปติวซือคือที่ทำหล่นหายไปเนี่ย นะก็คือ มันทำหล่นหายไปแล้วไอ้ความสุขความสวยงามต่างๆเหล่านั้นครับจากนั้นก็บอกว่า จ้ายผีเป้ยจงซุยเจ้านะครับผีเป้ยแปลว่าอ่อนล้าเหนื่อยล้าซุยจ่าแปลว่าหลับก็คือแต่ท้ายที่สุดเขาก็เผลอหลับไป ในท่ามกลางของความ อ่อนล้าความเหนื่อยล้า นะครับ มาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ต่อนะท่อนนี้บอกว่าเหมือนเดิมเลย我很好反正一直都是偶尔被需要我很好就算再冷我也只相信外套答应你的我能把自己照顾好มาฟังเพลงกันนะครับ
我很好，反正一直都是偶尔被需要。我很好，就算再冷，我也只相信外套。
ต่ออีกท่อนนะครับ
答应你的，我能把自己照顾好。
มานะครับ ท่อนนี้ก็บอกว่าฉันสบายดีนะ ถึงยังไงตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถูกต้องการเพียงแค่ในบางครั้งเท่านั้นเองนะ แล้วก็ฉันสบายดี ซึ่งไม่ว่าจะหนาวอีกแค่ไหน ฉันก็จะเชื่อใจในเสื้อกันหนาวเท่านั้น จริงๆส่วนตัวนี่ชอบท่อนนี้มากเลยนะอ่ะต่อก่อนนะ <laughs> จากนั้นบอกว่า แล้วก็ที่เคยสัญญากับเธอไว้น่ะว่าจะดูแลตัวเองให้ดีฉันทำได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ我很好นะฉันสบายดีนะครับย้ำสี่ท่อนเลยนะ我很好ฉันสบายดี反正反正เขาประมาณว่าถึงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงไงอีจือตลอดที่ผ่านมาเนี่ย都是偶尔นะครับ偶尔ก็แบบว่านานๆทีอะไรเงี้ยเป้ยซูเย่า ถึงเป็นที่ต้องการก็คือตลอดที่คบกันมาก็นานๆทีเธอถึงจะต้องการฉันเป็นบางครั้งแค่นั้นเองอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็บอกว่า我很好ฉันสบายดี就算再冷นะต่อให้มันหนาวอีกแค่ไหนนะครับ冷แปลว่าหนาวนะ我也只相信外套ฉันก็จะเสียงสิ้นแปลว่าเชื่อนะครับเชื่อเพียง外套เสื้อกันหนาวนะก็หมายความว่าต่อให้มันหนาวแค่ไหนเนี่ยฉันก็จะเชื่อแค่เสื้อกันหนาวเท่านั้นนะครับก็คือ ไม่เชื่อใจความอบอุ่นที่มาจากความรักละเชื่อใจเฉพาะความอบอุ่นที่มาจากเสื้อกันหนาวอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็บอกว่า答应你的แล้วก็ที่เคยสัญญากับเธอไว้เนี่ยว่า我能把自己照顾好ฉันสามารถที่จะนะครับ能ก็คือสามารถเนาะ把自己ทำกับตัวเอง照顾好นะดูแลตัวเองได้ดี照顾เนี่ยหมายถึงดูแลตัวเองนะครับ เนื้อเพลงก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็อยากให้ทุกคนเหินห่าวนะฮะนะ โอเคก็เดี๋ยวไปทบทวนเนื้อเพลงกันนะครับ
我很好，只是偶尔遗憾会从夜里掉。我很好，怎么拼命忘却还是忘不掉。
นะครับมาต่อกันหัวเขินห่าวอีกท่อนหนึ่งนะ
我很好，反正一直都是偶尔被需要。我很好，就算再冷，我也只想新外套。
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ我很好นะครับเป็นเพลงใหม่เนื้อเพลงก็เขียนได้ดีมากๆเลยนะครับชื่นชมคนเขียนเพลงแล้วก็ชื่นชมคนร้องด้วยเนาะ คราวนี้มาดูครับว่าจะมีบทเรียนภาษาจีนนะมีแรงบันดาลใจหรือมีไอเดียปิ๊งๆอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ บทเรียนแรกก็คือเนื่องจาก我很好นะฉันสบายดีก็เลยมีคำเกี่ยวว่าคำว่า好นะคำทักทายหรือคำถามอะไรกันเนี่ยมาฝากกันนะครับว่า เวลาจะบอกว่าสบายดีเฉยๆหรือไม่สบายเนี่ยเขาจะพูดกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูอันแรกบอกว่าหนีฮาวนะครับหนีฮาวเป็นคำทักทายนะแปลว่าสวัสดีนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้สุภาพขึ้นมาหน่อยนะก็ใช้คำว่าหนินฮาวหนินฮาวสวัสดีเหมือนกันนะครับ จากนั้นถ้าเราจะถาม สารทุกข์สุขดิบเอ้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยตอนนี้เป็นยังไง สบายดีไหมอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีคำถามประมาณว่าจะมาย่างจะมาย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับจากนั้นจะมาเลอะจะมาเลอะเนี่ยก็แปลว่าเป็นอะไรไปนะหมายว่าเรามองดูหน้าเพื่อนแล้วเหมือนมันต้องมีอะไรผิดปกติเนี่ยเราก็จะถามว่าจะมาเลอะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะถามความคิดเห็นว่าเป็นยังไงก็จะถามว่าเจินย่างอะไรเงี้ยนะครับ นะจากนั้นถ้าเขาก็จะตอบว่าดีเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างอย่างเช่นหาวา หาวาแปลว่าก็ดีอะไรเงี้ย หรือจะตอบว่าเหินฮาวเหินฮาวดีมาก นะหรือจะเพิ่มดีกรีความดีขึ้นไปอีกก็เป็นเฟยฉางฮาวเฟยฉางฮาวดีมากๆเลยนะครับ ต่อนะคราวนี้จะตอบว่าเอ้ยพอไหวอะไรประมาณนี้ก็บอกว่าหายฮาวหายฮาวแปลว่าพอไหวนะครับหรืออาจจะพูดว่าหายสิงหายสิงก็ได้นะอันนี้พอไหวเหมือนกัน เราก็อาจจะบอกว่าพอไหวพอใช้ได้อาจจะเป็นหายเคยหายเคยนะครับแปลว่าพอใช้ได้ นะหรือจะตอบว่าอีปันปานอีปันปานแปลว่างั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบอกเหล่าย่างจือเหล่าย่างจือมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งนะ นะครับตอนนั้นมานะก็จะบอกว่า ถ้ามันไม่ดีล่ะนะจะเป็น不好了不好了เพราะไม่ดีแล้วนะครับ หรืออาจจะมีคำพูดบอกว่าเฮ้ย麻烦大了麻烦大了บอกว่าเฮ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วเรื่องปวดหัวแล้วอะไรเงี้ยนะครับ หรือจะพูดว่า有事了有事了เกิดเรื่องแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีคำพูดประมาณว่า怎么办怎么办นะ怎么办นี่หมายว่าทำยังไงดีล่ะนะครับ แล้วก็อาจจะมีประโยคที่ว่า搞不懂搞不懂ไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประโยคประมาณว่า不知道怎么回事不知道怎么回事ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ประโยคประมาณว่า没什么大不了没什么大不了ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกอะไรเงี้ยนะครับ没事没事ไม่เป็นไรนะครับ没关系没关系ก็แปลว่าไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มี别管我别管我ไม่ต้องห่วงฉันหรือไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆอันนี้ก็นะก็ฟังไว้คุณๆนะแต่เดี๋ยววันหลังจะมีโอกาสเดี๋ยวจะมาแต่งเป็นประโยคเป็นบทสนทนาแล้วก็จะได้รู้ว่าในสถานการณ์ไหนเราจะใช้ รูปแบบประโยคคำถามหรือคำอุทานหรือการตอบกลับอย่างนี้ยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราก็มาจำคำศัพท์พวกนี้ไปก่อนนะ มาอีกชุดหนึ่งนะ อีกชุดหนึ่งก็บอก ชุดอะไรเขาเรียกว่ามาดูความหมายแล้วกัน <laughs> บอกว่าอย่างเช่นประโยคที่ว่าร่างวอจิ้งอีจิ้งร่างวอจิ้งอีจิ้งบอกว่าเฮ้ยขอฉันอยู่เงียบๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่า我想一个人待着我想一个人待着ฉันอยากอยู่คนเดียวนิ่งๆนะครับ คราวนี้ก็เราอาจจะตอบว่า还有我还有我นะครับแปลว่าเฮ้ยยังมีฉันอีกคนนะนะครับ แต่จะพูดว่า有什么就告诉我有什么就告诉我มีเรื่องอะไรก็บอกฉันมานะมีอะไรก็บอกกันหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า我在你身边我在你身边ฉันอยู่เคียงข้างเธอนะฉันอยู่เคียงข้างคุณนะ หรือจะพูดว่า我支持你我支持你นะบอกว่าเฮ้ยฉันสนับสนุนคุณนะฉันอยู่ข้างเธอนะอะไรประมาณนี้นะครับ支持เนี่ยตรงตัวคือแปลว่าสนับสนุนแต่จริงๆบอกว่า ฉันอยู่ข้างคุณอ่ะคือเกิดเรื่องอะไรขึ้นฉันก็อยู่ข้างเธอนะก็คือจะบอกว่า我支持你นะครับ ประมาณนี้นะครับลองท่องๆลองจำกันไปใช้นะครับ
我很好，反正一直都是偶尔被需要。
นะครับ我很好反正偶尔会被需要นะมีคำว่า反正นะอันนี้ก็เลยมีประโยคคำว่า反正เนี่ยมาฝากกันเล็กน้อยนะครับประโยคแรกเลยนะ爱不爱于你反正我爱了นะครับก็แปลว่ารักไม่รักก็แล้วแต่เธอเพราะยังไงฉันก็รักไปแล้วนะครับ ประโยคที่สองนะครับ反正什么东西都是有利有弊的นะก็แปลว่าเพราะยังไงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ประโยคถัดมานะครับบอกว่า让我睡觉吧反正已经来不及了นะครับก็แปลว่าขอฉันนอนต่อแล้วกันนะยังไงตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะครับบอกว่า不管你们信不信反正我是信了ก็แปลว่าไม่สนหรอกว่าพวกเธอจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะยังไงฉันก็เชื่อไปแล้ว นะครับนี่ก็คือคำว่าฝานเจิ้งนะครับให้ลักษณะที่ว่าก็ยังไงฉันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็คือนัยยะมันประมาณนี้เพราะ ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ของฝากอันถัดไปนะจะเป็นบทความนะ วันนี้มีบทความเก๋ๆมาฝากเยอะเหมือนกันนะครับมาติดตามกันนะฮะ บทความแรกนะครับ บทความแรกเป็นสมการมาเลยนะบอกว่า我不问你不说等于误会我问了你不说等于隔阂我问了你说了是尊重你想说我想问是默契我不问你说了是信任นะครับ ความหมายมันก็หมายความว่า ถ้าเกิดฉันไม่ถามแล้วเธอก็ไม่พูด มันก็คือความเข้าใจผิด แล้วก็อันถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าฉันถามแล้วเธอไม่พูด ก็จะกลายเป็นความห่างเหิน นะถัดมาก็จะเป็น ถ้าฉันถามละแล้วเธอก็พูด ก็ถือว่าเป็นการเคารพกันให้เกียรติกันนะครับ จากนั้นก็เป็น ถ้าฉันอยากพูด เธอเองก็อยากจะถาม มันก็กลายเป็นแบบความ รู้ใจกันสนิทสนมกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ถ้าฉันไม่ถามแต่เธอพูดก็คือความที่มีไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ เดี๋ยวมาดูบทความถัดไปนะครับ นะครับบทความถัดมานะบอกว่า อันนี้บทความคำๆนะบอกว่า你觉得减肥是为了什么？要么为了健康，要么为了好看。你说为了健康吧，减肥这事本身就不太健康。你说为了好看吧，我长得丑，又不是因为胖。那你说还减肥个啥劲啊？早点睡吧，啥也不是。อันเนี้ยก็มันก็จะแปลว่าเฮ้ยเธอคิดว่าลดความอ้วนเนี่ยลดไปเพื่ออะไรนะคำตอบก็บอกว่าเอ้ยถ้าไม่เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นก็คงเพื่อให้ดูดีขึ้นมั้งนะจากนั้นก็มีคำตอบมาว่า เอ้ยถ้าหากเธอจะพูดว่าลดความอ้วนเพื่อสุขภาพแล้วก็ไอ้ตัวการลดความอ้วนเองโดยตัวมันเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็ถ้าหากเธอจะมาบอกว่าลดความอ้วนเพื่อให้ดูดีขึ้นแล้วก็ แล้วไอ้ที่ฉันเกิดมาขี้เหร่เนี่ยมันก็ไม่เห็นได้เกี่ยวกับความอ้วนสักหน่อย งั้นสรุปก็คือเธอว่าการลดความอ้วนมันก็ ไม่เห็นจะมีความหมายอะไรนะรีบนอนแต่หัววันดีกว่า ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยไม่มีอะไรสักอย่าง นะครับก็สรุปก็คือ คงไม่ลดกันนะ <laughs> ประมาณนั้น นะ อ่ะงั้นมาดูอีกบทความหนึ่งนะ บทความนี้บอกว่านะ บทความซึ้งๆให้คิดนะบอกว่า我开始控制自己的情绪，控制自己的表情，知道见谁要笑脸相应，也知道把谎话说得好听，脸上的笑容下一秒就能收回。บทความนี้ก็แปลว่านะครับ ฉันเริ่ม เรียนรู้แล้วก็รู้จักที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ควบคุมการแสดงออกของตัวเอง แล้วก็เริ่มเรียนรู้ที่จะยิ้มต้อนรับเวลาพบปะผู้คน แล้วก็รู้ที่จะพูดคำโกหกให้มันฟังแล้วดูดีขึ้นได้ยังไง แล้วก็รอยยิ้มบนใบหน้า อีกแค่แวบวินาทีผ่านไปก็สามารถ เก็บกลับคืนได้ นะฮะ บทความนี้ก็แบบเศร้าๆนะคือประมาณว่าจริงๆตอนนี้แบบ ใบหน้าเรามันไม่สามารถที่จะบ่งบอกความรู้สึกที่แท้จริงได้นะฮะมันก็เป็นมีอะไรมาปกปิดปกป้องแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตเราเหนื่อยเนาะ จริงๆใบหน้าควรจะแสดงออกถึงความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงๆเนาะรอยยิ้มก็ต้องเป็นรอยยิ้มที่จริงๆนะแต่ทุกวันนี้นะสังคมมันก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในสังคมอย่างมีสตินะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเหินห่าวนะจะสบายดีนะครับ นะให้เหินห่าวแบบจริงๆนะไม่ใช่เหินห่าวแบบเหมือนชื่อเพลงอะไรประมาณนี้ดูเศร้าๆนะจ้ายผีเป้ยจงซุยจ่าวนะประโยคนี้ก็เศร้ามากเหมือนกันนะครับ อ่ะท้ายคลิปแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะก็ ท้ายคลิปปุ๊บก็ขอบคุณเลยนะครับ การกล่าวคำขอบคุณนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับขอบคุณที่ ยังมีลมหายใจเนาะขอบคุณที่ดวงตายังสามารถมองเห็นสิ่งที่สวยงามรอบตัว ขอบคุณ ที่หูยังได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะ แล้วก็คำพูดที่ไพเราะนะครับ ขอบคุณจมูกนะที่ยังได้กลิ่น หอมของดอกไม้ได้กลิ่นอาหารที่อร่อยๆเนาะหอมหวนชวนกิน แล้วก็ขอบคุณลิ้นนะครับที่ยังได้สามารถรับรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดนะรสชาติอาหารอร่อยๆได้นะครับแล้วก็ขอบคุณสัมผัสที่ได้เรียนรู้สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งเนาะใช่ไหมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลย บนโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะที่เป็นเพื่อนกันทั้งทางใกล้และทางไกลทั้ง อะไรนะทางออนไลน์และทางออฟไลน์อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะขอบคุณกันเยอะแล้วนะก็อำลากันแค่นี้แหละ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันมาตลอดสวัสดีครับ
我很好，反正一直总是偶尔被需要。我很好，就算再冷，我也只想新外套。